สัพเพวะภูตาโลเกมนุสยังแปลว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักทอดทิ้งร่างไว้ในโลก สัตว์ทั้งมวลท่วนหมดสลดจิต สละสิทธิ์ร่างรักลงตักใส ว่าของเราของเขาไม่เอาไป ทิ้งเอาไว้ดารดาษกลาดแผ่นดิน เกิดกับตายวายวอดไม่รอดพ้นกลับเวียนวนเกิดผุดไม่สุดสิ้นอายุสั้นพลันตายวายชีวินร่างทิ้งดินทอดไว้ไม่ใยดี พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ในหนังสือกุลเชษฐาภิวาทโดยคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ ได้กล่าวไปถึงเรื่องปาฏิหาริย์บาตรบุบของหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2523 เครื่องบินของบริษัทเดินอากาศไทยเที่ยวบินจากจังหวัดอุดรธานีได้เสียหลัก ตกลงในท้องนาเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมากมาย ในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นมีครูบาอาจารย์5ท่านอันเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนรวมอยู่ด้วย นั่นก็คือพระอาจารย์วันอุตโม พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรพระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโม พระอาจารย์บุญมาทิตะเปโมและพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ ที่ห้องแสดงอัฐบริขารในพิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐนั้น มีการแสดงบริขารที่ท่านถือครองอยู่ตอนเครื่องบินตกเช่นสบงจีวรอังสะสังคติกลดมุ้งกลด กระติกน้ำย่ามบาตรรองเท้า แต่ที่ดูจะเสียหายอย่างมากก็เห็นได้ชัดก็คือบาตรและฝาบาตรที่บุบยุบลงไปเพราะแรงกระแทกเมื่อตอนเครื่องบินตกกระทบกับพื้นดิน และบาตรบุบนี่เอง ที่เป็นที่มาของเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งที่ได้รับการบันทึกเอาไว้ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่คณะลูกศิษย์ของพระอาจารย์จวนได้ไปยังสถานที่เกิดเหตุที่เครื่องบินตกเพื่อรวบรวมเครื่องบริขารของท่าน เอามาทำความสะอาดเพื่อเก็บรักษาไว้นั้น ก็พบว่าบาตรซึ่งมีฝาบาตรปิดอยู่ได้บุบยุบลงไปด้วยกันต้องงัดเป็นการใหญ่ จึงจะสามารถเปิดออกมาได้ เมื่อเปิดออกมาแล้วก็พบสังกติพับอยู่อย่างเรียบร้อยภายในบาตร รวมทั้งเครื่องใช้อื่นๆที่ท่านใช้เป็นประจำเช่น ซองผ้าใส่ช้อนส้อม กลักสบู่ แต่ที่น่าประหลาดก็คือการพบซองจดหมาย หนามากอยู่ซองหนึ่ง วางอยู่ข้างบนอัฐบริขารทั้งหมด รวมอยู่ในบาตรด้วย เป็นซองของราชการผนึกอย่างดีแล้วก็ตีตราลับ พระลูกศิษย์ก็นำมาให้คุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ดูบอกว่าไม่ทราบว่าของใคร นำมาฝากท่านอาจารย์จวนไว้ คุณหญิงได้เห็นตรากระทรวงมหาดไทยแล้วก็เห็นมุมซองที่แสดงว่าเป็นเอกสารจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็ร้องด้วยความดีใจ ว่าเราหากันแทบจะพลิกแผ่นดินตรงบริเวณเครื่องบินตก ปรากฏว่าเอกสารซองนี้มาอยู่ในบาตรของท่านอาจารย์นี่เอง คุณสมพรกลิ่นพงษาผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในขณะนั้น ท่านได้เดินทางมาในเครื่องบินลำที่เกิดเหตุนี้ด้วย ท่านนั่งทางด้านท้ายเครื่องบินจึงโชคดีไม่เสียชีวิตแต่ก็บาดเจ็บสาหัส เมื่อมีผู้ไปช่วยเหลือท่านยังพอมีสติอยู่จึงบอกกับผู้ที่ไว้ใจว่า ท่านได้นำเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งติดตัวมาด้วย เอกสารนี้เป็นความลับของประเทศหากตกไปอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้ามจะเกิดอันตรายเป็นผลเสียหายอย่างร้ายแรง ขอให้ช่วยหาให้ได้ เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยหาไม่พบก็มาติดต่อกับคุณหญิงให้ช่วยหาด้วย และเมื่อไม่พบจริงๆก็ได้แต่ภาวนาขอให้เอกสารนั้นถูกอัดหายเข้าไปในดินโคลนตมสูญหายไปเลยดีกว่าจะถูกค้นพบ จนตกไปอยู่ในมือฝ่ายตรงข้าม หรือว่าถูกนำไปเปิดเผยให้เสียหายแก่บ้านเมือง2 วันเต็มๆที่ใจคอไม่ดีกันแล้วก็มาพบจนได้ ก็เลยโทรศัพท์เชิญทางกระทรวงมหาดไทยมาดู ท่านก็ยืนยันว่าใช่เป็นเอกสารที่ต้องการจริงๆขณะนั้นก็นึกเพียงว่าประหลาด ทำไม ท่านผู้ว่าสมพรนึกยังไงถึงได้เอาซองเอกสารสำคัญไปฝากท่านอาจารย์จวนไว้ไม่เก็บไว้กับตัว หรือว่าเกิดสังหรณ์อะไรถึงเอาไปฝากไว้ หรือว่าท่านอาจารย์รู้ล่วงหน้าก็เลยเรียกให้เอาไปฝากไว้ ว่าจะถามแต่ว่า ผู้ว่าสมพรตอนนั้นเจ็บหนักไม่ควรไปกวน ต่อมาเมื่อท่านหายเจ็บแล้วตามวิสัยคนกรุงเรื่องผ่านไปแล้วก็ลืมไปเลย แม้พบคุณสมพรภายหลังก็พูดคุยกันเรื่องอื่นไปหมด จนกระทั่งเมื่อจะจัดตั้งเครื่องบริขารในห้องพิพิธภัณฑ์คิดจะแยกเป็นกลุ่ม เพื่อแสดงบริขารที่ท่านอาจารย์จวนใช้ในวันเครื่องบินตกโดยเฉพาะ พอเห็นบาตรบุบก็นึกขึ้นได้ว่าจะเรียนถามท่านสักหน่อยว่าคุณสมพรเอาไปฝากหรือว่าท่านอาจารย์เรียกให้เอาไปฝาก โทรศัพท์ติดต่อกับท่านได้เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2532 ท่านก็อุทานดังลั่นเมื่อรู้เรื่องอะไรนะครับ ซองเอกสารนั่นเหรอครับได้มาจากบาตรท่านอาจารย์จวน ผมไม่ทราบเลย เพิ่งจะทราบจากพี่เดี๋ยวนี้เองผมขนลุกไปหมดเลยอ่ะ ก็ผมไม่ได้เอาไปฝากท่านนะ สิ่งนี้อยู่กับตัวผมตลอดเวลาจนเครื่องตก เอกสารลับเป็นความเป็นความตายอย่างนั้นใครจะให้คลาดจากตัวนะครับ เอ๊ะแล้วเข้าไปอยู่ในบาตรของท่านได้ยังไงผมขนลุกจริงๆ พี่บอกว่าบาตรบุบยุบอัดแน่นเปิดไม่ได้จนพระต้องช่วยกันงัด เท่ากับท่านช่วยไว้ไม่ให้ใครไปพบก่อนที่พวกเราจะพบนะครับ แล้วผู้ว่าสมพรก็เล่าเรื่องเท้าความให้ฟังว่าวันเกิดเหตุนั้นน่ะ ผู้ว่าสมพรเดินทางจากนครพนมเพื่อจะมารับรางวัลชนะเลิศการปราบยาเสพติด ซึ่งกำหนดจะมีการมอบรางวัลกันในวันที่ 28 เมษายน 2523 โดยปกติแล้วทางบริษัทเดินอากาศไทยซึ่งเวลานั้นยังไม่ได้มารวมกิจการกับบริษัทการบินไทย เขาจะสำรองที่นั่งไว้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเก้าอี้แถวที่หนึ่งเสมอ แต่เมื่อมาถึงอุดรธานีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็มาขอร้องให้ยกที่นั่งให้คณะของท่านอาจารย์จวน ที่ขึ้นเครื่องบินที่นั่น คุณสมพรก็เลยย้ายไปอยู่กลางลำจากนั้นก็มีสองสามีภรรยามาบอกว่าเดินทางมากับลูกเล็กอีกคนนึง แต่ว่าได้ที่นั่งตรงข้างคุณสมพรแต่ได้เพียงสองที่ ก็เลยอยากจะขอแลกที่เพื่อให้ได้มาอยู่รวมกัน ผู้ว่าสมพรเห็นใจก็เลยยอมย้ายไปนั่งแทนตรงท้ายเครื่องบิน ก็เลยกลายเป็นโชคดีไปเพราะว่าผู้โดยสารทางส่วนท้ายของเครื่องบินนะรอดตายหลายคน คุณหญิงก็ถามว่าเอาแล้วสามคน แม่ลูกนั่นล่ะคะ โอ้หมดเลยครับ ผมยังต้องทำบุญให้เขาถ้าเขามาตายแทนผมแท้ๆทีเดียว คุณสมพรเล่าต่อไปว่า เรื่องเอกสารนั้นพอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหาได้แล้วเอามาให้ผมดูให้รู้ว่าใช่ก็โล่งใจ แล้วก็ให้จัดส่งกันไปตามระเบียบโอ้ยไม่ทราบจริงๆว่าท่านอาจารย์เอาเข้าไปไว้ในบาตรให้ คุณเรียนให้ท่านหรือว่าระแคะระคายให้ท่านทราบเรื่องเอกสารนี้หรือเปล่า โอ้พี่ จะเรียนท่านได้ยังไงอันนี้เป็นเอกสารลับนะครับ ความจริงคุณหญิงก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้ถือเอกสารลับย่อมจะต้องรักษาสุดชีวิตแม้ตัวจะตายก็ต้องยอมแต่ที่ถามย้ำก็เพื่อให้แน่ใจจนสิ้นสงสัยในประเด็นของท่านอาจารย์จวนต่างหากว่าท่านทราบได้อย่างไรว่าคุณสมพรมีเอกสารนั้น และในวินาทีที่ความเป็นความตายกำลังคุกคามทุกคนอยู่นั้น พระอาจารย์จวนก็อยู่ในวินาทีแห่งความเป็นความตายด้วย แล้วท่านจะมีเวลารับกระแสภาวนาเพื่ออ่านจิตของทุกคนทั่วทั้งเครื่องบินได้หรือไม่ ทุกคนในเครื่องบินกำลังภาวนาหาที่พึ่ง แล้วข่ายอริยญาณของท่านอาจารย์จวนก็แผ่ไปเป็นปริมณฑลโดยรอบ จนเห็นว่าควรช่วยคุณสมพรซึ่งกำลังกังวลถึงเอกสารลับของประเทศท่านก็เลยช่วย และต้องคิดด้วยว่าจะช่วยวิธีใด และในขณะจิตนั่นเองวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง ท่านก็จะต้องทำจิตของท่านด้วย หรือว่าท่านผู้สิ้นแล้วจากอาสวะกิเลสทั้งหลายเป็นผู้เสร็จกิจจบพรหมจรรย์ไม่มีกิจอื่นที่จะต้องทำต่อไปอีก เวลาจะละขันธ์ท่านจึงไม่ต้องระวังรักษาจิตของท่าน เราเคยได้ยินกันแต่เรื่องที่ท่านเมตตาช่วยในเวลาอื่น แล้วเมตตาช่วยในเวลาที่ขณะจิตกำลังละขันนี้ท่านทำได้อย่างไร นี่เองที่สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าวิสัยของพระอริยเจ้าเป็นอจินไตย เป็นของไม่ควรเอามาคิดเพราะเหลือวิสัยที่ปุถุชนคนธรรมดาคนใดจะคิดได้ ขืนคิดไปจะเป็นบ้าครับ